แมตช์นี้ MVP ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า น้องพรพันธ์จะได้ทำดีขนาดนี้นะฮะทั้งเซตทั้งตบนะผมบอกเลยนะฮะ สุดยอดนะครับแต่ก็ เจอคำถามนะครับเจอคำถามนะครับบอกว่า เจอคำถามของนักข่าวนะครับที่ถามว่าที่โดนด่าเป็นไงบ้างครับ นะครับผมบอกเลยนะฮะก็พรพันธ์ก็ตอบอย่างสะใจเหมือนกันนะจริงๆแล้วนะครับ วอลเลย์บอลเขาเล่นเป็นทีมครับเพราะว่าถ้าทีมยังอ่อนอยู่ถ้าคุณเล่นโดดๆเดี่ยวๆนะครับมันก็ไม่มีความหมายนะฮะต้องเล่นตามระบบเนาะนะครับ ก็ยังงงครับผมก็ยังว่าโค้ชเนี่ยเป็นตัวเซตเหมือนกันนะฮะโอ้นะครับเอายังไงก็สู้กันเนาะนะครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดีที่พรพันธ์เริ่มปรับตัวได้แล้วกับนะ ลีกเกาหลีนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงพรพันธ์คุยว่าแบบไหนนะครับที่ตอบคำถามนะครับ
พูดกัน
ก็ต้องเป็นธรรมดาของโค้ชเพราะเขาเป็นโค้ชตัวเซตก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยบางทีเขาดุก็เป็นการเตือนสติซึ่งก็ค่อนข้างดีค่ะไม่ได้คิดอะไร